วันนี้ก็เป็นวันสิ้นสุดงานของเราครับ ก็เป็นเวลาพักผ่อนของผมแล้ว กับบริษัททัวร์ Green Walk Travel ครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ เอ่อทัวร์แพ็กเกจ แพ็กเกจ
ไป
สองวันหนึ่งคืนครับ
ไปเลย
อ่า เราก็
เออ
มาพักผ่อนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาของเราสองคนพี่น้องครับ ซึ่งแบบว่า คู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 ก็คอยติดตามกับทัวร์หน้าครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันจะได้ตามมาดูอีกทีแต่วันนี้ขอเวลา happy happy tonight หน่อยอ่ะดูบรรยากาศนิดนึง ไม่รู้ว่ะ บอกได้คำเดียวครับว่าชิลมาก ซึ่ง พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว เดี๋ยวอาทริปหน้าอาจจะเป็นกระบี่ครับ อาจจะได้เจอกันที่กระบี่ครับ See you see you GBX go go ครับ